แพทย์หญิงชญานี จงวัฒนากฤตค่ะ เป็นกุมารแพทย์เชี่ยวชาญทางทารกแรกเกิดและปริกำเนิด แล้วก็ต่อเฉพาะทางทารกแรกเกิดและปริกำเนิดที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลค่ะ เราสนใจแล้วก็ทำตรงนี้ได้ดี ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมถึงศึกษา ต่อเฉพาะทางด้านนี้อีกทีนึงนะคะกลุ่มทารกแรกเกิดเนี่ยเขาจะมี สรีระ ของร่างกายของเขาเนี่ยไม่เหมือนกับ เด็กโต โรคที่เด็กจะเป็นเนี่ยก็จะมีโอกาสเป็นได้ทุกระบบของร่างกายอะค่ะ ต้องมีความช่างสังเกตอะค่ะ เพราะว่าเด็กเนี่ยเขาพูดไม่ได้ อาการที่เขาจะบ่งบอกมา จะรู้ได้ก็คือหมอต้องเป็นคนสังเกตเท่านั้น ถึงจะรู้ว่าเด็กคนนี้กำลังเป็นอะไรอยู่ หรือว่าอาการป่วยเนี่ยมันลำดับขั้นไปถึงขั้นไหนแล้ว ถึงเวลาที่ต้องให้การรักษา เพิ่มเติมหรือว่าต้องถอยการรักษาหรือยัง อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ควรจะมีในหมอทารกแรกเกิดค่ะ ที่ว่าเราคง ต้องดูแล ผู้ป่วยเด็กให้ดีที่สุดอะค่ะ ส่วนแนวทางในการรักษาก็คือทำให้อยู่ในมาตรฐาน และผลลัพธ์ออกมาก็ จะดีเองค่ะ